ครับวันนี้เราก็จะมา ดูวิธีการเปลี่ยนลูกบิด แบบง่ายๆนะครับ เริ่มจาก เราก็จะได้สลักมาจากที่เราซื้อมานี่นะครับ อยู่ในกล่องนี้นะครับในกล่องนี้เขาจะให้นี่มาด้วยนะครับ เราก็แหย่ไปตรงนี้นะครับด้านในมาดูครับ โอเคถอดออกได้แล้วเห็นไหมฮะง่ายนิดเดียว เสร็จแล้วก็ ใช้ไขควงนะครับ แงะฝาตัวนี้ออกนะครับ อ่าเห็นไหมครับง่ายมาก เสร็จแล้วก็ใช้ไขควงปากแฉกนะครับ หมุนตัวนี้ออก ครับก็ใช้ไขควง หมุนออก นะครับก็จะถอดออกมา อ่าถอดออกมาได้แล้วนะครับ ต่อไปก็มาถอดอีกตรงนี้นะครับตรงที่เป็นสลักตรงที่เป็นที่กลอนประตูนะครับตรงนี้นะครับหมุนออกนะครับ หมุนออก นะครับก็หมุนออกเอาน็อตออกมา น็อตออกมานะครับก็ใช้ไขควง ปากแบน งัดออก อ่านี่ออกมาแล้วครับนี่ครับ นะครับก็ใช้ไขควงงัดออกมาเห็นไหมได้แล้วครับเห็นไหมครับ นี่ครับทีนี้เราก็จะเปลี่ยนให้ให้กลับคืนเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นของใหม่นะครับที่เราซื้อมา ที่เราซื้อมาเป็นของใหม่ เริ่มจากเอาตัว ที่เราเปลี่ยนออกใส่กลับขึ้นไปเหมือนเดิมครับ รูพวกนี้จะมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปแทนรูเดิม โอเคเข้าไปแล้วครับ ขันเข้าไปนะครับ สองตัวนะครับ อันนี้เป็นลูกบิดใหม่ที่เราซื้อมานะครับ แล้วก็ใช้สลักตัวนี้ กดเข้าไปเพื่อจะถอด นะฮะ กดสลักเข้าไปครับ โอเคได้แล้ว นี่ครับก็ถอดมาเป็นอย่างนี้นะครับ ถอดมาเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็หมุนออกหมุน อ่าหมุนออก หมุนออก นะครับ ทีนี้เราก็ เสียบอันนี้เข้าไปนะครับดูนะครับดูนี่รูมันจะมีมีสลักตรงนี้อยู่เอาให้มันเข้าตรงกันนะครับเสียบเข้าไป นี่ฮะแล้วก็จะเอาลูกบิดเสียบเข้าไปนะครับโดยให้ รูตัวนี้นะครับให้ตรงกับตรงนี้นะครับที่มีสลักตรงนี้อยู่นะครับ นี่นะครับ อ่าใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้มาด้านนี้ครับ ใช้ด้านซ้ายที่ดีที่เขาให้มาเนี่ยใส่เข้าไป แล้วก็น็อตนะครับ น็อตใส่เข้าไปสองตัว นะครับ ก็จะเราจะเอา cover นี้เข้าไปนะครับหมุน หมุนเข้าปกตินะครับ ง่ายมาก ใส่เข้าไปเลยครับดันเข้าไปให้สุด นะครับเสร็จแล้วครับทีนี้เราก็มาลองดูนะ ล็อก ข้างนอกเปิดไม่ได้แล้วใช่ไหม ข้างใน อ่าเรียบร้อยแล้วครับเปิดไหมเปิดได้โอเค เปิดได้เอาลองล็อกดูสิครับ ล็อก โอ้ยเปิดไม่ได้ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับการเปลี่ยนลูกบิด นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับพบ